สวัสดีครับ ผมช่างติ๊กโปรตอนสุรินทร์ครับ วันนี้ มาทำการล้างปีกผีเสื้อนะครับPersona CNG นะครับ ดูสภาพครับ ลูกค้าแจ้งเบาดับ เป็นบางครั้งนะครับ สตาร์ทติดปกตินะครับ นี่นะฮะส่องกับแสงแทบมองไม่เห็นเลยครับผม นี่นะฮะ ส่องแล้วนะครับ แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ สุดมากครับคันนี้ เดี๋ยวต้องดูกรองอากาศอีกทีครับ โอ้ กรองอากาศไม่สวยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยว มาให้ดูอีกรอบครับ สวัสดีครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ ใสๆแล้วนะครับ นี่นะครับรูอากาศปกตินะครับ นี่นะฮะ ตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ล้างเสร็จ ดูนะฮะ อย่านะครับ อย่าเด็ดขาดเลยนะครับ เอามือไปดันปีกผีเสื้อให้มันเปิดเองนะครับ นี่นะครับ อย่านะครับ เดี๋ยวท่านจะเสียตังค์โดยใช้เหตุนะครับ ลูกค้าเจอมาหลายรายแล้วนะครับ ล้างปีกผีเสื้อชอบเอามือดันนะครับ ให้ปีกผีเสื้อเปิดนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บ ใช้ไม่ได้ครับรถเร่งครับ เร่งไม่ขึ้นครับ มาดูที่ปีกผีเสื้อครับ พังครับผม นี่นะฮะ อย่านะครับ อย่าทำเด็ดขาดนะครับ เอามือไปดันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าล้างไม่สะอาดนะครับ มันจะมีน้ำยาล้างปีกผีเสื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ เนี่ย อย่าหาเปิดนะครับ อย่าเอามือไปดันเล่นนะครับ เสียเงิน เปล่าๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ หลังจากติดตั้งนะครับ สตาร์ทเครื่องปกติเดินเรียบปกตินะครับ อย่าเด็ดขาดนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะปีกผีเสื้อถอดล้างห้ามดัน ใบปีกผีเสื้อเด็ดขาดนะครับ เนี่ยนะฮะถ้าทำไม่ได้ไปอู่นะครับ แล้วย้ำกับอู่ด้วยนะครับว่า อย่า เอามือดันปีกผีเสื้อเด็ดขาดนะครับ ล้างนะครับข้างในสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้รอบเดินปกติครับเร่งได้ปกติครับ เดี๋ยวรอ reset อีกทีครับแล้วส่งงานครับผมขอบคุณมากครับ